เหมือนบางอะไล่มาแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้ มันเป็นบ้านร้าง
ข้างหน้าดูมั่วตอนนี้สุด โอ้ย
แล้ววันนั้นน่ะงู มันไปกินแมวตรงไหน
เนี่ย
หลังบ้านเลยเนี่ย
ข้างหลังบ้าน
อ๋อหลังบ้านเนี่ย
เปิดประตูไป
เลยครับเปิดประตูหลังมาแล้วก็
ครับ
มันเป็นบ้านเก่าข้างหลังมันเป็น
อ๋อเป็นบ้านร้างนะ
ใช่เป็นบ้านร้าง
บ้านร้าง ตกใจว่าตอนที่ว่าเราเจออ่ะ
โอ้โหตกใจครับตกใจ
อ๋อตกใจนะ
ไม่
<laughs> ตกใจ
ใจ
กล้า
ตัวใหญ่อะ
เราเห็นว่าตอนกำลังไอ้นั่น
ตอนนั้นอ่ะน้องชายอยู่ผมไปบ้านแม่พอดีแต่
อ๋อ
เขาบันทึกวิดีโอมาให้วันนั้นอ่ะ
อ๋อกำลังอะเขมือบ
ใช่
เขาโทร
เลย
ใช่
วิดีโอคอลไปพอดี
ใช่เขาโทรวิดีโอคอลมา
อ๋อ
ก็ตกใจน้องชายก็ตกใจไม่กล้าออกไป
แล้วเราเลี้ยงแมวมาเราสงสารมันป่ะตอนที่มันกิน
<laughs> โอ้
สงสารแบบ
สงสารครับ
อ๋อสงสาร
แฟนร้องไปหลายวันแล้ว <laughs> ใช่แฟนร้องไปหลายวันแล้ว
อ๋อแฟนร้องเลยเหรอ แล้วเราไม่ซื้อมาเลี้ยง
ไม่เอาแล้วตอนนี้
อ๋อไม่เอาแล้ว
หยุดก่อนเรื่องแมวหยุดก่อนโอ้ทำใจไม่ได้
อ๋อ ครับ
ใช่
คือเราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระ
เลี้ยงแล้วมันรักมัน
ใช่ใช่
มัน
ไม่ต้องพะวงมันละ
ครับ
เดี๋ยวเผลอไปอีกเอาอีกเรียบร้อย เดี๋ยวกลัวกลัวกลัวนั่นอีก
ครับครับ อ๋อฝั่งรุ่นใหญ่กว่าเหรอ
ใช่ใหญ่ใหญ่กว่าครับ
ครับ
ประมาณ5 เมตร 6 เมตรอะวันนั้นอะ
ได้จ้ะหน้าบ้านเลยได้ปะ
เมื่อ
นี่บางเผือกพ
ปีที่แล้วน่ะ
ครับ
าน้าเขาไปหน้าบ้านล้าง
แล้วแมวอะตัวใหญ่มาที่กินไป
ก็
6
เลี้ยงมากี่
6 เดือน
เดือน
ปีนะอ๋อ6 เดือนนะ
พอดี 6เดือนใช่มันไปนั่งเล่นหลังบ้านพอดี
ครับ ครับ
ก็งับเลยเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยเลย
วันนั้นจะถ่ายคลิปหน่อยตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย
ครับแล้วจะขอบคุณกับ
เออ
หน่วย
ก็ขอบคุณมากเลย
หน่วยกู้ภัยยา
ใช่ขอบคุณขอบคุณมากมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยพอมีอะไรนะกุ้งแป๊บเดียวเลยนะกุ้งมาตลอดกุญแจตกล่องนะ
ใช่ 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 ขอบคุณพี่
ครับ
กุ้งก็ไป
<laughs> ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นบ้านเช่าเหรอน้อง
ค่ะเป็นบ้านเช่า
บ้านของชาวบ้าน
บ้านเช่าเป็นบ้านอ๋อมันล้างแล้ว
มันเป็นร้างแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะเมื่อก่อนมีคนเช่าแล้วตอนนี้เอาเก็บมะพร้าวอย่างเดียวเลย
ไว้
อ๋อครับมันรกไหม
ใช่
ใช่
รก แล้วคิดว่าจะมีอีกป่ะงู
น่าจะมีนะต้องมี
มี มี
อ๋ออ๋อมีอีกนะ แล้วกลัวป่ะ
หูกลัวไม่กล้าเปิดหลังบ้านกันเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เปิดหรอกไม่กล้าเปิดครั่บ
ใช ไม่กล้าเปิดประตูหลังบ้านเลยค่ะ
หนูเยอะป่ะในเนี้ยพวกหนู
หนูเยอะวิ่งกันโอ้โหคงแบบมากินหนูแหละเพราะเหมือนเขาล้างตลาดไงช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็
มันก็เลยมาที่นี่
ใช่ใช่
อ๋อ
ในตลาดเขาเหมือนถมดินเทปูนใหม่เหมือนก็คงไม่มีที่อยู่อะแหละใช่ใช่ค่ะ
อ๋อคือปรับปรุงใหม่นะ ครับ
เลยหนีมาอยู่กันฝั่งนี้
น้องครับแล้วงูอ่ะ เรารู้ได้ไง
เห็นพอดีเลยที่ว่าไปรัดแมวหนูอะค่ะ แล้วก็จับไม่ได้ ลูกน้องได้แต่เอาแมวที่ งูรัดอะ ออกมา
ออกมา
แล้วก็งูก็หนีเข้าไปในเนี้ยแหละ
ครับ
แล้วเพิ่งจะมาเจอวันเนี้ย
ครับ
ประ
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวเนี้ย
งูเนี่ยเห็นหลายหลายรอบฝั่งนู้นเขาก็จับมาแล้ว4ตัว แล้วก็เหมือนหนีมาจากฝั่งนู้นแล้วก็มาพักอยู่เนี่ย
อ๋อมาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วโทรไปที่ไหนครับมาให้มาจับงู
โทรมาหานักกุ้งเลย
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยว
ช่วยเหลือตลอดเลยนะกุ้งเนี่ย
ครับ
แป๊บเดียวเอง
ติดต่ออาจารย์ไปครับผม
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
จะขอบคุณหน่วยกู้ภัยอยุธยายังไงครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มีเรื่องอะไรเดือดร้อนโทรหามาตลอดเลย
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับตรงนี้ตรงไหนครับ
ตลาดหลังตลาดเจ้าพรมค่ะ ซอยศาลเจ้าพ่อจุ้ยค่ะ
ครับ อ๋อรอยตัดเจ้าพ่อจุ้ย
ค่ะ
ครับ แล้วที่ว่าแมวอะโดน รัด เรามีความรู้สึกยังไง
โหเสียใจมากเลย เพราะว่าเลี้ยงมาร้อ
อ๋อ
งไห้ทุกวันเลยอ่ะ
ครับ
เพราะเห็นพอดีรัดจนแบบกระดูกหักหมดเลย
อ๋องูเหลือมรัด
ใช่ค่ะ
ครับ
รัดหักเลยนะ อย่างเงี้ยแมวหนูหักหมดเลย
สี่ตัว
อ๋อสี่ตัว
แล้วก็ได้หนีมาฝั่งเนี้ยสองตัว
สองตัว
ใช่แล้วก็เนี่ยเจอตัวนึงแล้ว
ครับแล้วไอ้เนี่ยกินแมวไปเหรอ
ใช่ตัวเนี้ยกินแมวผม
กี่ตัวครับ
กินไปสองตัวแล้ว
อ๋อสองตัว แล้วเรารู้ได้ไงว่าอยู่ในซอก
ก็เนี่ย มา ทำมะพร้าวพอดี
อ๋อทำมะพร้าว
เห็นมาใช่
อ๋อเห็นตัว
ใช่
ก็ตกใจป่ะ
ตกใจครับ
อ๋อตกใจนะ
ทีแรกนึกว่ามันหนีไปแล้วไงแล้วก็มาดูอีกทีอ๋อ
อ๋อ
มันแอบอยู่ในใช่มันอยู่ในซอก
มันอยู่ในซอก แล้วยังมีอีกป่ะ
น่าจะมีแหละอีกตัว
น่าจะมีฝั่งนู้นด้วย
อ๋อน่าจะมีอีกไง
ใช่ เพราะมันมาสองตัว
แล้วแมวที่มันกินที่ว่ามันกินไปอ่ะแมวเราเลี้ยงไหม
เลี้ยงครับผม
อ๋อเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงแล้วแมวออกมาหลังบ้าน
ได้สกอตติชด้วยตัวน่ารัก
อ๋อ
หูพับ
ด้วย หูพับด้วย
อ๋อ ครับ
สอบรั่ว กำลังจะลงมะพร้าวมะพร้าวรออยู่หน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยว โทรไปหา
เห็นมัน3-4 รอบแต่มันหนีทุกรอบมันจับไม่ได้ โอ้โหเดี๋ยวถ้าเจอแล้วค่อยโทรหาเขามีอีกมันมาสองตัววันนั้น ที่หนีมาฝั่งนี้ โอ้โห กระสอบมันรั่วๆอยู่ เนี่ยดูให้ชัดๆดูหัวมันเนี่ยตัวเนี่ยกินแมวห้อมไหมนะ
เด็กยังกินได้เลยเนี่ย
ใช่
เอาน้ำอะไรดีคะ M100 หรือว่าเป๊ปซี่ดี
โอ้โห เอาอะไรก็แล้วแต่เอาขวดเดียวก็พอละขวดก็พอแล้วไม่ต้องมากมายลูก
ไม่ใช่
เขาพยายามจะรัดนะ
ถ้ารัดนี่อยู่แน่เลย
บ้างมันเดี๋ยวมันรัด
กำลังจะลงมะพร้าวอ่ะดูสิ ตัวนี้แหละตัวที่กินแมวอ่ะ กินมันมีตังค์อ่ะ
กลัวป่ะครับกลัวป่ะ
กลัวสิครับพี่ ยาวขนาดนี้ ไม่กลัวได้ไงดูสิ ตัวนี้แหละ
รัดงูละไอ้รัดแมวเราตายเลย
ใช่ตัวนี้แหละกินแมวผมอะ
มันกินได้นะลูกวัวมันยังกินเลยเนาะ บางอย่าไปจับ
ไปจับได้ไงแล้วช่วยพี่เฮ้ย โอ้โคตรเทพอะ เมื่อกี้ผมตีหลังมันไปทีนึงอะ
บางอย่าไปทำ
กุ้ง
โอ้ยกลัว
กุ้ง
โอ้โห โอ้โห
นี่มันรัดแมวได้เนอะ
ก็ดูตัวมันดิ
โอ้รัดคนยังได้เลย
เนี่ยแมวหนู
คนยังได้
เอ็ดกล้าเปล่าลูก
ตาย
ยังไงวะ
กล้าเปล่า
ยังไงอะ
เอาละเอา ก็จับดิ
แมวหนูตายเนี่ยมันต้องมีสองตัวตรงนู้นตัวหนึ่งนี่มันเงาเลยเนาะ
โอ้โหมันอ้วนแล้วมันไป
เนี่ยแววเนี่ย
สีแวว
อุ้ย
ดูดิใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เลย
มันถอย
นี่ไงลงมะพร้าวผมพอดีครับ
นี่มันถอย
นี่มันกิน แปลว่ามันอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วเพราะผมลงมะพร้าวอยู่2 เดือน3 เดือนแล้ว
ไหนมันนะ เฮ้ย
เอานี่ตะขอนี่ถ้าจะดึงได้
มันออกช่องไม่ได้ดิ อ๋อได้
นี่
อ๋อนี่
กุ้งได้ กุ้งได้กุ้งได้กุ้งได้
ยาวซะด้วย
เอากาแฟเอาน้ำอะไรป่ะ
ว่ามันจะหนี
เอาน้ำอะไรป่ะ
เห็นไหม นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ นั่นแหละเงาพี่นี่ที่มันนอนอยู่ใต้เงาผมนี่ใต้มือเห็นไหมนั่นน่ะตัวลายๆอยู่เนี่ย
มันรัดแมวหนูตายไปตัวนึง
นี่ ช่องนี้เห็นไหมโอ้โห เห็นไหม เมื่อกี้มันนอนอยู่ตรงโน้นแล้วก็มันหนีเข้ามานี่
มันรัดแมวหนูตาย
แต่ผมว่าจะหนีออกไปฝั่งโน้น
ใช่
ตัวใหญ่อะพี่
ตัวเลยจน2 เดือน
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่ครับ
ช่วยยกนี้ออก
ใหญ่เหรอ
ใช้ได้อยู่
ค่อยยกนี้ออกหน่อยดิ
ไอตัวหมูพับโดนรัดแล้วไอตัวสีเทาอ่ะ
ค่อยยกนี่ยกนี่ก่อน ช่วยยกนี้ออกก่อน
โดน